ยืดหดได้นะคะ มีความยาวถึง 5 เมตรเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาใช้ใช้ยังไงเดี๋ยวมาสอนให้นะคะ นี่นะคะพี่ๆ เวลาเรายืดออกแบบนี้นะคะ เวลาน้องๆดึงไปแบบนี้นะ ถ้าเราต้องการจะเบรกนะคะ เราก็เพียงกดไปแบบนี้นะคะ มันก็จะเบรกเลยทันทีนะคะ แต่ว่าอันนี้จะไม่ล็อกนะ ถ้าเกิดพี่ๆต้องการล็อกนะคะ เราก็แค่นี่ต้องเลื่อนตรงนี้นะคะ มันจะมีสวิตช์ด้านบนนะคะ ล็อกกลับเข้ามาหาตัวนะคะ เลื่อนมาหาตัวเราเนี่ย ใช้นิ้วโป้งเลื่อนมานะคะ มันก็จะล็อกตามตำแหน่งที่เราต้องการเลยนะคะนี่ ส่วนถ้าเกิดเราจะปล่อยอิสระเหมือนเดิมนะคะ เราก็เพียงเลื่อนไปข้างหน้าแบบนี้นะ มันก็กลับมาแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้น้องๆจะเดินไปทางไหนนะคะ เราไม่ต้องวิ่งตามให้เหนื่อยนะคะ แล้วก็สะดวกมากๆ อันนี้ 5 เมตรเนอะ ปกติถ้าเกิดถ้าไม่ใช้สายแบบนี้นะคะ 2-3 เมตรเนี่ย เราก็ต้องวิ่งตามกันไป แล้วก็เวลาเก็บเนี่ยมันก็จะรุงรังมากเลยนะคะพี่ๆ แต่อันนี้นะคะเราสามารถเอาใส่กระเป๋าเราได้เนี่ย ดูดิ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รูปทรงนะคะเขาดีไซน์มาน่ารักมากๆ แล้วก็พี่ๆเนี่ยชอบสีไหนนะคะ ก็สามารถไปเลือกได้ มีสีให้เลือกเยอะนะคะ น่ารักจริง